สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรทิพย์กระจายศรีคณะครุศาสตร์สาขาวิชาภาษาไทย ชั้นปีที่สอง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา วันนี้ดิฉันจะมารีวิวเทคโนโลยีในชีวิตประจำวันนะคะ หรือว่าโทรศัพท์คู่หูคู่ใจนั่นเองค่ะ โทรศัพท์มือถือของดิฉันนะคะ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ดิฉัน ใช้บ่อยมากที่สุดนะคะ หรือว่าถือว่าเป็นตัวที่เราพก ในชีวิตประจำวันมากที่สุดบ่อยที่สุดนะคะ นั่นก็คือรุ่น Samsung Galaxy เอ ห้าสิบสอง นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว ห้าจี นะคะ Memory Card ต่างๆ ก็จะมากกว่านะคะ ขนาด ห้า จอ มีขนาด หกจุดห้า นิ้วนะคะ ตัวเครื่องกันน้ำกันฝุ่น มีกล้องทั้งหมด สาม ตัวนะคะ ในตัวกล้องเนี่ยก็จะมีโหมดกลางคืน โหมดแคบ โหมดกว้างนะคะ หรือว่าปรับแสงเองอัตโนมัติ หน้าชัดหลังเบลอก็มีค่ะ แล้วส่วนข้างล่างตัวนี้ก็จะเป็นแฟลชนะคะ ไว้สำหรับเปิดไฟฉาย หรือว่าเปิดแฟลชขณะถ่ายรูปได้นั่นเองค่ะ ในด้านข้างของโทรศัพท์นะคะ ก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ไล่ลงมาข้างล่างก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดนะคะ ไว้สำหรับเข้าใช้งานนะคะ วิธีการเข้าใช้งานนะคะ ก็คือจะง่ายมากๆเลย ก็คือเราสามารถกดปุ่มปิดเปิดนะคะ แล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้าใช้งานได้เลย หรือว่าเราจะใช้เป็นลายนิ้วมือปลดล็อกก็ได้นะคะ จะง่ายแล้วก็จะเร็วกว่า ก็จะเป็นใช้นิ้วมือแล้วก็ไปแตะที่หน้าจอนะคะ ก็จะสามารถเข้าใช้งานได้เลยนะคะ ส่วนในตัวของโทรศัพท์นะคะ ก็จะมีเป็น Wi-Fi เสียง บลูทูธ แนวตั้งแนวนอนเนี่ยก็คือเราสามารถกำหนดให้ว่าหน้าจอโทรศัพท์ของเราจะล็อกไว้ที่แนวตั้งหรือแนวนอน หรือว่าจะปรับตามขนาดเวลาที่เราใช้งานก็ได้ค่ะ แล้วก็จะมีเป็นตัวเปิดแสงไฟนะคะ ตัวเปิดโหมดการบิน ตัวประหยัดพลังงาน ตัวนี้นะคะจะไว้ใช้สำหรับเวลาแบตเตอรี่เราใกล้หมดนะคะ แล้วก็สามารถกดประหยัดพลังงานได้ หรือว่าจะเป็นข้อมูลมือถือตัวนี้จะเป็นอินเทอร์เน็ตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัว ปรับความสว่างของหน้าจอโทรศัพท์มือถือเรานะคะ ขณะที่เราใช้นะคะ สามารถปรับให้สว่างได้มืดได้ หรือว่าจะให้โทรศัพท์ปรับเองก็สามารถทำได้เหมือนกันค่ะ ในโทรศัพท์นะคะ ก็ยังมีเป็นแอปพลิเคชันที่ใช้บ่อยที่สุด นั่นก็คือจะเป็นหมวดโซเชียลนั่นเองค่ะ ในหมวดโซเชียลนะคะ ที่ใช้มากที่สุดก็จะเป็น Facebook Messenger Instagram ไลน์ แล้วก็ Twitter นะคะ ตัวที่ใช้มากที่สุดก็จะเป็น Facebook และ Instagram นั่นเองค่ะ และนอกจากหมวดโซเชียลแล้วนะคะ ก็ยังมีเป็นหมวดบันเทิง ไว้ดูสำหรับฟังเพลงดูหนัง ดูข่าวติดตามข่าวสารดูซีรีส์อะไรได้หมดเลยนะคะ ก็จะมีเป็นแอปพลิเคชัน Netflix YouTube TikTok ต่างๆนะคะ ก็ จะเป็น YouTube จะเป็นตัวที่ดิฉันใช้บ่อยมากที่สุดนะคะ เพราะว่ามันสามารถฟังได้ทุกอย่างเลยหลากหลายมากนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีเป็นโหมดความรู้นะคะ ในโหมดความรู้ก็จะมีเป็น Classroom Samsung Note แปลภาษาเครื่องคิดเลขนั่นเองค่ะ นอกจากโหมดความรู้แล้วก็ยังมีเป็นแอปพลิเคชันของธนาคาร มีเป็น เอส ซี บี KBank และก็บัวหลวงค่ะ และก็ขอบคุณภาพสวยๆจาก ศูนย์ซัมซุงนะคะ สาเหตุที่ดิฉันนำเครื่องนี้มานะคะ เพราะว่าเครื่องนี้เราสามารถพกพาสะดวกใส่กระเป๋าได้นะคะ ถือขนาดไม่ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ สรรพคุณเนี่ยครบจบในหนึ่งเดียวเลยค่ะ ดิฉันก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่ง